เอา สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ นี่เนาะ เบิ้งเบิ้งบักฮุงนะใกล้สุกแล้วเพื่อนมะมะละกอสีเหลืองนะคะมะละกอพันธุ์สีทองนะคะเพื่อนนี่เนาะ ลูกใหญ่ใกล้สุกแล้วพี่น้องอัปเดตวันนี้นะคะ พันธุ์ใหญ่ใกล้สุกแล้วพี่น้องมาดูมาดูนะคะ พี่น้องเอ้ยนะคะ อยู่ที่รัฐควีนส์แลนด์นะคะเพื่อนนานๆเจอของแปลกทีนะคะ ก็ถ่ายบ่อยหน่อยนะคะ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องนี่เราพามาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าลูกใหญ่ขนาดไหนนี่พี่น้องเบิ้ง ฟาดพอทอนของสร้างเลยเนี่ย พี่น้อง นี่เนาะมันใกล้สุกแล้วเด้นี่นี่ พี่น้องเอ้ยมาดูมาดูนะคะ ใครไม่เคยเห็นของแปลกนะคะ เห็นบ่ นี่เราก็เลยมาอัปเดตสวนให้ดูเลยนะคะ เพื่อนช่วงนี้หน้าหนาวก็จะ นี่นิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ เบิงเบิงเบิงมาละ มะละกอของแปลกนะคะ เพื่อนลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากนะคะ พริกก็ดกนั่นเพื่อนพริกก็ดก พอดีพี่ไปมารอเพื่อนอยู่เนาะเพื่อนจะเอาทุเรียนมาให้นะคะเพื่อนไม่ได้เอามาให้เนาะ สั่งซื้อเขานะพี่น้องสั่งซื้อทุเรียนเพื่อนนะคะเนาะ จะเอาทุเรียนมาก็เลยมารอรับทุเรียนนะคะเพื่อน นี่เนาะพี่ไปก็เลยไลฟ์สด ถ่ายวิดีโอให้ดูเลยตอนนี้นะคะ ถ่ายวิดีโอนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ เพื่อนนี้เนาะเราพามาดูบรรยากาศในรัฐควีนส์แลนด์นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ เห็นบ่พี่น้องนี่ มะละกอนี่รอสุกนะยังไม่สุกเลยพี่น้อง แต่ใกล้สุกแล้วนะคะ ดู มันอันเหลืองกว่าเก่าสีทองกว่าเก่านะคะเพื่อน ก็เลยมาเบิงมาเบิงจักหน่อยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ